โอเคครับผมมา วันนี้จะมารีวิวฟูลแมนยูนะครับผมที่สองล้านล้านล้านเลยนะครับ ทีมนี้ที่สองล้านล้านนะครับ ตัวหน้าของเราก็โด อาร์ ที เอ็น นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อาร์ ที เอ็น บวกแปด สามล้านล้านนะครับ เกือบสี่ล้านล้านเนี่ยครับนิสัยก็มีประมาณนี้ครับ รับบาดเจ็บยากนะครับ แล้วก็ชอบเถียงกรรมการนะครับ ของจริงแล้วโรนัลโดเรามาดูครับ ความเร็ว speed ต้นก็ ร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จบสกอร์ ร้อยสามสิบเฮ้ย ร้อยสามสิบแปด เลยนะ แล้วก็พลังยิงกับยิงไกลก็ ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ยิงไกลลั่นๆยิงตำแหน่งเกือบ ร้อยสี่สิบ นะครับ อัพทองน่าจะได้อยู่นะครับ ยิงโค้ง ร้อยยี่สิบเก้า อัพ อัพแดงได้ ไม่ธรรมดาครับ มีโหม่งบอล กระโดดควบคุมบอลนะครับผม ปีนี้เป็นปี ปีแบบเล่นหน้านะครับ ต่อไปก็ปีกซ้ายของเราครับผมแรดฟอร์ดนะครับ เอช จี บวกแปดนะครับ ราคาก็สองล้านล้านตอนนี้ อุ้ย ขึ้นมาสูงนะจากล้านล้านนะ จากตัวล้านล้านขึ้นมาสองล้านล้าน เวอร์เวอร์เลย ความเร็วกับ speed ต้นก็ร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็ร้อยสามสิบเก้านะครับ จบสกอร์ร้อยสี่เอ้ยร้อยสามสิบสี่นะครับ พลังยิงกับยิงไกลก็ร้อยสามสิบแปดแล้วสามสิบสามนะครับ ยืนตำแหน่งร้อยสามสิบเจ็ดเลยครับ เปิดบอลร้อยสามสิบเอ็ดฟรีคิกยิงโค้งก็ร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามสิบสามนะครับผมครับเลี้ยงบอลร้อยสามสิบแปดเลยนะ คุมบอลร้อยสามสิบเอ็ดคล่องตัวร้อยสามสิบเจ็ดหัวเลี้ยงบอลคล่องๆครับ ติดตีนนะครับมี speed ดิ speed dribbler นะครับผม แล้วก็มี technical dribbler โหบอลติดตีนจัดเลี้ยงบอลแบบ เนียนๆอ่ะ ต่อไปก็จอร์ดเบสนะครับผม พี เอช เอ้ย พี แอล เอ็น บวกแปดนะครับผม ราคาก็สองล้านล้านนะครับผม จอร์ดเบสขึ้นต้นด้วยความเร็วอยู่แล้ว ความเร็วก็ร้อยสามสิบห้าครับ speed ต้นร้อยสี่สิบสี่จบสกอร์ร้อยสามสิบหกเลยนะ แล้วก็พลังยิงร้อยยี่สิบเก้ายิงไกลร้อยสามสิบสองนะครับ ไม่แย่ กำลังดีกำลังดีครับผม นี่ ห้องตัวเลี้ยงบอลก็ร้อยสี่สิบเอ็ดครับผมร้อยสี่สิบสอง คุมบอลเปิดบอลก็ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบนะครับ จบสกอร์ยิงไกลก็ประมาณนี้ นะครับ ยิงโค้งร้อยสามสิบสาม ประมาณนี้ครับผม จอร์ดเบสเรา ต่อไปก็ ซี เอฟ ของเรานะผมก็ อีคันโตน่านะครับโหใสๆมาลืมๆยิงไกลได้ดีนะครับ หม่งได้ครับ ใส่ก้อยได้ดี ครับ technical dribbler ราคาก็ล้านเจ็ดนะครับผมเกือบสองล้านล้านเหมือนกัน ความเร็วก็ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ speed ต้นร้อยสามสิบห้าจบสกอร์ร้อยสามสิบหกนะครับ พลังยิงก็ร้อยสามสิบสามยิงไกลร้อยสามสิบเก้า ยิงตำแหน่งร้อยสามสิบห้านะครับ ประมาณนี้ส่งไกลฟรีคิกนะครับร้อยสามสิบสองยิงโค้งร้อยสามสิบสี่ เลี้ยงบอลกลุ่มบอลก็ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะครับ ประมาณนี้อิลิคันโตน่าของเรา ยักษ์ไอยักษ์ ต่อไปก็คู่ กลางรับของเรา ซี ดี เอ็ม นะครับผม ก็เป็นปาจีซอง ซี ซี บวกแปดนะครับ แล้วก็ เอช จี เป็นชวายสไตเกอร์ เอช จี บวกแปดนะครับ ราคาก็ สามล้านล้านนะครับ อันนี้ก็ล้านห้าล้านสี่นะครับผม มาดูครับกลางรับเราครับความเร็ว speed ต้นปาจีซองนี่โหจดจวดนะครับผม speed ต้นสไตเกอร์ก็ไม่ได้แย่ครับร้อยสามหก ซี เอ็ม วิ่งเร็วก็ มีชัยกว่าครึ่ง เนี่ยพลังยิงกับยิงไกลโหแม่งลั่นจัด ยิงไกลสบายเลยอะ ปาติซองอาจจะยิงไกล ยิงไกลพลังยิงอาจจะน้อยครับแต่มันไม่ แต่มันเล่นได้นะครับนอกกรอบยิงปั่นโค้งได้ชิวๆครับอันนี้ยิงไกลสบาย ไตเกอร์ค่อนข้างลั่น ยืนตำแหน่ง ปาร์คอาจจะดีกว่านิดหน่อยครับต่างกันไม่เยอะนิดหน่อยนิดหน่อย ครับส่งสั้นส่งสั้น ส่งสั้นอ่านเกมเปิดบอลครับนี่ห่างกันไม่เยอะ นิดหน่อยนิดหน่อย ครับยิงโค้งร้อยสามสิบเจ็ดเลยนะ ปาร์คยิงโค้งร้อยยี่สิบสองเองนิดเดียวประมาณนี้คู่กลางรับของเราต่อไปก็มาดู แบ็กสองข้างของเรานะครับดาริบินกับมาสลาวีนะครับมาสลาวีนะครับก็ดาริบินก็ เอ้ยเดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับดาริบินเจ็ดแสนนะครับผมมาสลาวีสามล้านล้าน ประมาณนี้ลั่นๆเลยนะผม speed ต้นกับความเร็วนะครับก็ห่างกันไม่เยอะห่างกันแค่สี่กับสามนะครับแบ็กมีความเร็วเล่นง่ายนะผมยิงเฮ้ยครับมาสลาวียิงได้ด้วยนะครับผมยิงไกลร้อยสามหกนะพลังยิงก็ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม ประมาณนี้แต่ต้องมาดู ครับยืนตำแหน่งของดีครับดาริบินนี่ค่อนข้างแบบยืนแน่นๆเลย แบ็คของเราสองข้าง ต่อไปก็เฟอร์ดินานด์ เอช จี บวกแปดนะครับแล้วก็วีดิก แอล เอ็น บวกแปดนะครับผมราคาก็ เฟอร์ดินานด์สอง สองล้านล้านครับสองล้านห้า วีดิกก็เกือบสองล้านล้านนะครับผมล้านเจ็ดประมาณนี้ครับนิสัยก็มีประมาณนี้มาแล้วก็มาดูเซนเตอร์ของเราก็ความแข็งแกร่งเท่ากันเลยนะครับความเร็วห่างกันไม่เยอะนิดหน่อยกระโดดห่างกันแค่หนึ่งกับหนึ่งสองห่างไม่เยอะ นะครับประกบตัวก็ห่างกันแค่หนึ่งเข้าปะทะห่างกันแค่หนึ่งเหมือนกัน ที่มงบอลนี่ห่างกันไม่เยอะพอดีครับค่อนข้างสมดุลกันต่อไปก็ประตูของเราวันเดอร์สไตล์ เอ็น บวกแปดนะครับราคาก็หกแสน ครับมีพุ่งรับรับบอลส่งบอลก็ประมาณนี้แดงๆ ครับต่อไปก็ทีมเลอร์ overall บวกสาม speed ต้นบวกสามยิงไกลบวกสามนะครับได้ฟีเจอร์สองพันหกถึงสองพันสิบเอ็ดนะครับก็ดุดันสองบวกสองนะครับประกบตัวบวกหนึ่งประมาณนี้ใครที่อยากส่งทีมมาให้รีวิวหรือว่าจัดทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับรีวิวฟรีนะครับจัดทีมก็ฟรีนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่า
เอาละครับผมมาแล้วครับ อะ ไม่เป็นไร ถือว่าล้ำไปแล้วกันเมื่อกี้มาครับผมปาร์คจีซุงคริสเตียโน first touch ไปแล้วยังไง โลลูกนี้ไม่เหลือครับผมหนึ่งศูนย์ ทีบีครับจอร์ดเบส เพิ่มเพิ่ม ปั่น อุ้ย เฮีย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงเงียวอ่ะ เอ้ยเอาสวย ไปดิ <coughs> คันโต เรียบร้อยอย่างนี้ ปั่นครับเอริกคันตรงหน้า เฮ้ยสวยจนเก็บกินเลยน้อง ไปแล้วครับคริสเตียโนคริสเตียโนคริสเตียโน เรียบร้อยครับ อุ้ยเอาเฮียรอดดัก เอาเรียบร้อยปากีซอง เอ้ยมาเด้ โหลเรียบร้อย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อย่าอย่าเอาเอา อีเกือบ ครับ รัดฟอร์ด รัดฟอร์ดไปแล้วครับกระชาก ลิกหลอก หมุนดึง เฮ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยตัดขาไปก่อนขาขาด อ่ะเล่นเร็ว ขอบคุณครับ ไปแล้วครับจอร์จเบสหลุดไปแล้ว เรียบร้อยตอกเอ๋อนิ่มๆไปลูกนี้ สองศูนย์ ครับ อืมมาเด้จอร์จเบสไปคริสเตียโนไปครับแรดฟอร์ด ตัดปั่นเรียบร้อยคริสเตียโน แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด เปิดมา เปิดไปไหนอ้าวเอ เอริกคันตรงหน้าครับ ไปครับมาคัสแรดฟอร์ด อุ้ยเซเซ ครับเปิดลูกนี้ เรียบร้อยขึ้นเคก เรียบร้อยอยู่กึกวันเดอร์ซา นะครับเอริกคันตรงหน้าครับผม ดึง ไปครับมาคัสแรดฟอร์ดตัวเดิมครับจุดจวดครับตัวนี้ ยังไงเปิดมาคันตรงหน้าโมงเรียบร้อย อุ้ย อุ้ยอุ้ย มาเด อืม ยิงติดไปครับ <coughs> เอาแล้วไงแล้วตัดได้แรดฟอร์ดยังไงจังหวะนี้ power shot อืมยังเซฟอีกเหรอ ไม่เป็นไรเอาใหม่ จอร์จเบส แรดฟอร์ด เอามึงให้ได้อะเรียบร้อย เปิดมาลูกนี้โคกไปไหนบอลคุกคิกครับผม ส่งมาปาร์คจีซองปาร์คจีซองปาร์คจีซองอืมยิงติดครับผม ยังตัดได้อยู่ ยังตัดได้อยู่ ล็อกดึง ครับเรียบร้อยคูโนโล มาครับจอร์จเบส จอร์จเบสยังไงต่อ ดึงดึงหลอก อย่าเลี้ยงติดตีนจัด ไปครับไหลค่อยๆไหลแล้วปั่นเรียบร้อย ยังไง ยังไง ตัดบอลได้เรียบร้อยครับเฟอร์ดินานด์ ไปแล้วครับคริสเตียโนกระชากไปแล้วครับกระชากไปแล้วครับผม เรียบร้อยตัดปั่นอย่างนี้
ไฮไลท์ของเราก็ประมาณนี้เลย หืมโรนัลโด อาร์ ที เอ็น ของเราแบบโหก็ก็คือมันเป็นปีปีแบบเล่นหน้านะครับ ลั่นๆอยู่แล้วยิงไกลปั่นโค้ง ตัว meta นะครับคริสเตียโนโรนัลโดของเราแรชฟอร์ดนี่ก็เร็วครับ ปั่นโค้งตัดปั่นโค้งได้ดี ของจริงเล่นดีแต่แอบแอบบางไปนิดนึง อาจจะเบียดยากนิดหน่อย ไปก็ จี บี นะครับ จี บี <laughs> จอร์ดเบส <laughs> ไม่ไปติดเรียกเล่นกับเพื่อนติดปากเลย ของดีครับ จอร์ดเบสของเรา เปลี่ยนให้อัพปี อัพปีนิดหน่อย อัพปีอย่างเดียวก็ได้ครับ เนี่ยทั้งเซตเนี่ย เปลี่ยนแค่อัพปีอย่างเดียว เล่นได้เลย อันนี้ก็เป็นรูนี่ซีซีก็ได้ ถ้าอยากแบบเล่นคล่องตัวนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่ไม่เล่นคันโตน่านะครับ ก็เล่นเป็นรูนี่ซีซีก็ได้ สองล้านล้านราคาพอๆกัน ต่างกันไม่เยอะ อันที่ซองกับไทเกอร์นี่ก็แน่นๆอยู่แล้ว ไม่น่ามีแล้วต้องเปลี่ยนแค่อัพปี ถ้าอัพปี เอ พี ไม่พอก็หาประตูเป็นแบบรถ เอ พี เอาก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เล่นสนุก ยี่สิบ ล้านล้าน เป็นแนวทาง ของคนดูได้ครับ ใครอยากเล่นตามก็เป็นแนวทางได้ก็ตามกันได้ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งทีมมาให้รีวิว ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย